แม่งแบบเอ้า คือแล้วกดให้เป็นไอ้นี่เลยนะแบบ หน้าจอแบบ1920 1080อะแม่งไม่เปลี่ยนให้เว้ย แม่งกลายเป็นแบบจอเล็กๆอะกูแบบเอ้าคุยอะไรเนี่ย แล้วพอเป็น full screen แล้วแม่งก็ไม่ full screen ให้เลยนะมันมีขอบเหลืองติดมาเนี่ยกูแบบ อะไรวะ
เหี้ยมึงเจอหนักขนาดเนี้ยแล้วกูจะหนักขนาดไหนวะ
ขอบเหลืองเคย
คือเอ้ยกูว่าไม่ใช่ละ อะไรเนี่ยฮะ
เป็นที่เขียนบอก
ไม่รู้แม่งขึ้นว่าเนี่ย ขึ้นแดงอีกแล้วขึ้นว่า skip frame rate ไปอีกแล้วกูแบบมึง skip อะไรอ่ะ เนี่ย มันขึ้นว่าเนื่องจากใช้ CPU มากเกินเลย skip ไป2วิ เมื่อ2นาทีก่อนคือฮะ โอ้ตรงโคตรน่ารำคาญเลยตอนนี้เนี่ย แม่กูก็โทรทัก Messenger มาบ่นเนี่ยว่าคนข้างบ้านไม่คุยเรื่องผู้หญิงอะไรอยู่ลูกเสียงดัง
แม่เหรอ
แม่กูมานอนบ้านไงวันนี้อยู่ด้านล่าง
อ๋อ
บ่นยับเลยตอนนี้เนี่ยไม่หยุดเลยเนี่ย
<sighs>
น่าจะไอ้ลูกชายคนข้างบ้านแหละบ่นเรื่องผู้หญิงอะไรไม่รู้
ดังไปใช่
น่าจะออกมาบ่นข้างนอกอ่ะ
น่าสงสาร
ก็แม่กูอยากนอนไง ก็ไม่รู้สิถ้าเกิดอยู่ในบ้านแล้วพูดกูว่ามันก็ไม่น่าดังมากขนาดนั้นหรอกกำแพงมันดักเสียงเลย
กำแพงบ้านมันก็หนาอยู่นะ
กำแพงบ้านอะไรเนี่ย แล้วไงฟิกได้
นะ นั่นแหละกูต้องตั้งชื่อ online name ของกูด้วยใช่ปะ
ตามเถอะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแปซิฟิกเฟลเฮียอะไรไม่รู้ของกู
ชื่อ
<laughs>
กูน่ารำคาญ
แปซิฟิกริมเซอร์
กู เปลี่ยนแล้วนะแต่ไม่เปลี่ยนให้กูสักที
มันต้องประลองพวกนี้บ่อยอ่ะ
มันส่งชื่อมา
จริง ติดรูปได้เลยไหม
เจอใคร
เหี้ยมันรูปโปรไฟล์เหี้ยมากไม่มีอะไรให้กูอัปโหลดได้เลยสัก
อืม
<chuckles>
หน้าหีครับ
เดี๋ยวเรียว ชวนในเฟซกันพี่ขอเคลียร์อะไรของพี่หน่อย
กูยัง โหลดไม่เสร็จเลย
เอาโหลดไม่เสร็จเหรอ
เพื่อน
กูแค่สมัครอีเมลเสร็จเฉยๆเพื่อน
อืมฮึแล้วโหลดได้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ได้34แล้วเกมมัน45ไง
อืม งั้นเดี๋ยวลองออกไปกันดูก่อนก็ได้ไหมเดี๋ยวพี่อยากเห็นภาพในเกมเลย
ทำไมแม่ง
หืม
ออกกันไปก่อนเลยก็ได้มั้ง
ชื่อนี้ได้ไหมได้โอเค
แล้วพี่กูบอกให้กูออกไปดูแม่กูหน่อย คือแม่งอ่ะน่าจะออกไปดูง่ายสุดแล้วเพราะกูนั่ง live stream อยู่โอ๊ย
Please waiting ว่าวันนี้ได้ปิดไลฟ์ก่อนชัวร์เลยเฮีย
ไม่รู้กูด่าเน็ตก่อนหรืออะไรดีคือตอนนี้เพราะว่า ตัว คือไม่รู้มันเป็นที่อะไรอ่ะตอนนี้เอาจริงนะ
โอเคกูสมัครไอ้ Xbox Cloud Console เสร็จแล้วเว้ย
เอาเป็นว่าถ้ามีใคร
ต้องให้เรียนแอดกูมาก่อนนะ
เอามึง add ในเรือไปก็ได้เอาเป็นว่าคือถ้าเกิดมีใครมาดูนะครับแล้วเกิดภาพมันกระตุกเนี่ย
แล้วเรียวเช็คชื่อมันก่อน
พิมพ์บอกนะครับเพราะบางทีไม่ได้ขออภัยพิมพ์บอกครับเพราะบางทีผมดูไม่เห็น
ขออภัยด้วย
เพราะฝั่งผมว่ามันลื่นปกติอยู่แล้วเอาจริง
ไอ้เรียวมันแอดขึ้นกับว่าเรียว
เอาชื่อพี่มาเดี๋ยวผม
ตรงกว่า
add เอง
ให้เรือให้ไปเลย
พี่ปิดไมค์ในเกมด้วย
ได้
ได้เดี๋ยวกูปิด
มึงลบจุดออกนะ
เห็นเดี๋ยวกด
ชื่อเนี้ยแล้วมึงลบจุดออกเอง
skip frame ทุกๆ1 นาทีจ้า
ไอ้นี่มึงปะเนี่ยเป็นลูกกวางด้วย
เมื่อกี้เน็ตบินเหรออ๋อเปล่าครับ
ใช่ลูกกวาง
นี่แหละ add friend
เมื่อกี้ผมปิดเองเลยเพื่ออยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วเป็นยังไง โอ้โหสัตว์ คือ มึงส่งภาพยังไงให้มันกระตุกได้วะกูอยากรู้จัง
โอเคตอนนี้กูก็เหลือแค่เกมติดตั้งให้เสร็จสินะ
เข้าไปดูไลฟ์พี่ โอ้โห
คลิกเสียงเข้า
โทษโทษโทษ ไอ้เหี้ย
ภาพไลฟ์พี่กระตุกมาก
ใช่พี่เห็นพี่รู้เลย
ขนาดเสียงยังกระตุกเลย
คือปรับ ต่ำแม่งทุกอย่างเลยนะเนี่ย
เขาถามเมื่อกี้เน็ตบินเหรอ
พี่บอกแล้วว่าไม่ได้บิน
อ๋อโอเค
ตรงนะอันนี้โอใช่ไหม Good to talk on เออ คือต้องปรับต่ำทุกอย่างอะแม่งถึงจะนี่กูได้
เกมแม่งแดกที่ไหนแล้ววะ
โอ้ยเหี้ย ใครยิงกูอะ ฮะ
อ๋อไม่มีใครยิงพี่ฟ้าผ่าใส่
อ๋อ
ไม่มีฟ้าผ่าใส่ด้วย
เนี่ยเร็วเร็วดูภาพพี่ดิพี่กำลังหมุนหน้าจอเล่นอยู่ได้ปะ เนี่ยพี่หมุนหน้าจอเดินโดดไปโดดมา
ต้องหันพี่ทำไมภาพตัวละครพี่
อุ๊ย นั่นแหละ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วมั้ง
ภาพลื่นแล้ว
คือตอนนี้พี่ใส่หูฟังสองข้างไม่ได้พี่ต้องเปิดอีกข้างนึงเพื่อเราฟังว่าแม่พี่จะออกไปเตะคนข้างบ้านเมื่อไหร่
<laughs>
เพื่อได้ไปร่วมวงด้วย
ปะกุ้ง
ปรับภาพเป็น
ดูดีพี่ก็ไปอยู่ในเรือผีสิงอะไรก็ไม่รู้ คือปรับภาพต่ำทุกอย่างเลยนะไม่ได้ต่างกับภาพสูงเท่าไหร่ คือเล่นอ่ะเล่นได้ปกติเลยเว้ยแต่กูไม่เข้าใจเลยคือมึงไอ้ขอบเหลืองนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย ทำไมมี full screen ให้กูเหมือนตอนแรกไม่ได้อ่ะ โอ้แดกอะไรขึ้นมาเนี่ย
กายตายเกิดบนเรือผี
แต่สิรออะไรล่ะ
จะตกเป็นบางช่วง
กระตุกทุกช่วงเลยแหละเหี้ย
<laughs>
อือฮึ
เบื่อมัน full screen ที่กูเต็มที่ไม่ได้แล้วมันเห็นน่ารำคาญในขอบเหลืองเนี่ย ไอ้ขอบเหลืองนี่คืออะไรวะ มันมาทั้งหน้าจอเลยอะคืออะไรวะ อ่ะเดี๋ยวกูมาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมานะครับผม
ครับ
อือฮึ
แล้วก็ดูแลเรือไป ฝนตกน้ำท่วมเรือแล้ว
ตะคุ้ง
ปล่อยไว้อีกหน่อยเรือก็จม <laughs>
โอ้ยข้อสอบผิดที่ สดชื่น อืม อืม อยากหาการ์ตูนอ่านที่มันออกมาเยอะๆแล้วจังเลยเอาแบบแนวต่างโลกแฟนตาซีเกิดใหม่ ที่ออกมาหลายๆตอนแล้วอะคือแบบช่วงนี้เจอออกแค่ตอนสองตอนใช่ปะ แล้วพอเราเริ่มติดมันอะมันก็ยังออกมาช้าไป
บางเรื่องก็แบบทำให้เราติดปุ๊บแล้วไม่ออกมาอีกเลย
มันไม่ ไอ้เหี้ยกูเดินมาเรื่องนึงเหี้ยโคตรเจ็บปวดเลยเหี้ย อาจารย์แม่งเสือกป่วยโคตรซวยเลย ไอ้เหี้ยกายบอกอาจารย์แม่งป่วยมานานแล้วกูเพิ่งไปอ่านเนี่ยการ์ตูนแม่งออกมาหลายปีแล้วกูไม่ได้อ่านเนี่ย โคตรเจ็บปวดเลย
เป็นไร
อืม
สี
โอ้
อืม อืม ไม่
ไม่ค่อยชอบเรื่องแนวนี้เลย กี่ตอนแล้ว6ตอนไม่เอารอก่อนหน้าปกหน้าอ่านดีแต่แค่6ตอนไม่เอาดีกว่า13ตอนก็ไม่เอาจบเร็วเกิน เออเนี่ย50กว่าตอน อ่านนี่ดีกว่า จะได้มีอะไรให้รอยาวๆช่วงนี้ชอบอ่านการ์ตูนมากกว่าชอบดูเลย ว่าแต่ว่ากูเคยอ่านถึงตอนนี้แล้วเลย
อืม โอ้ย กลับมาละ เอ้ยสรุปแล้วว่าอะไรเฮีย ไอ้นี่อะไรวะ คนข้างบ้านแม่งมายืนคุยไอ้เฮียสัตว์คุยอะไรไม่รู้เลยอยู่อะสรุปไม่ใช่ลูกชายเขานะเว้ย
เน็ต ใคร
พ่อเขายืนคุยหน้าบ้านเสียงดังสัตว์อะดังขนาดกูเดินลงกลางบ้านกูได้ยินอะ ไอ้เฮีย
แล้วทำไง
ไม่รู้
แต่ว่าคนโซนนั้นมันก็เป็นแบบค่อนข้างจะห้าวเหมือนกันนะจริงๆคนโซนบ้านเนี่ย
ไม่รู้เฟ้ยใช้คำว่ากลัวส้นตีนน่าจะ work กว่ามั้งตอนนี้
ห้าวอืม นั่นแหละต้องบอกว่าห้าวหาญแล้วกันนะ ไอ้ห้าวหาญ
อืม แป๊บนึงนะ คือตอนนี้กูรู้สึกเหมือนกูรู้สึกแปลกๆอ่ะ สำหรับไอตัวเกมกูเนี่ยคือรู้สึกเหมือนมันมีอะไรสักอย่างมันมาครอบนี่ไว้อยู่อ่ะ ครอบตัวโปรแกรมกูอะ
OBS หรือ
เออเหมือน OBS แม่งไปครอบอะไรสีเหลืองๆเอาไว้ก็ไม่รู้อ่ะ กูต้องไล่ลบทีละอันเลย กูยังไม่หายด้วยนะคือปกติโปรแกรมมันจะไม่มีขอบเหลืองอยู่ด้านนอกสุดใช่ไหมล่ะ
อืมใช่
แต่อันนี้มันเสือกมีขึ้นมาดื้อๆเลยอะไรวะ เนี่ยยังขึ้นอยู่เลยอะไรวะ ไอ้ชิ้นนี้กูลบหมดเลยนะเนี่ยไอ้พวกตัวหน้าเกมกูเนี่ย ไม่เหลือแล้วนะ ไอ้ขอบเหลืองนี่คือหาอะไรวะ
เป็นของวิดีโออะ เอออยู่นี่
ขอโทษนะครับไอ้เกาะขอบเหลืองหานี่คืออะไรวะ คือคนดูน่าจะไม่ชอบตอนที่บ่นอยู่เงี้ยแต่คือมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ กับเกมที่ควรจะแบบขอบไม่มีอ่ะเปิด full screen แล้วอ่ะ แม่งดันมีขอบขึ้นมาซะดื้อๆเลยอ่ะ
อยากได้แบบนี้เหมือนกันเนี่ยโคตรเท่เลย
อ๋อฮะ น่ารำคาญจริงสาวแฮ่ๆแล้วก็แม่งเนี่ย ไปเลยเหี้ย
นึกถึงเพลงไอ้นั่นเลยอะ เพลงของฮารุฮิอะ God No อะ อยากกลับไปฟัง
โอ้ยฟ้าผ่า
กูจำได้อย่างหนึ่งอ่ะคือตอนนี้อะไรวะ มันเคยมีปัญหาเกมแบบนี้อยู่กูจำได้นะโอเวอร์วอตมั้ง คือ ปัญหาตรงภาพกระตุกอ่ะแม่งเกิดจากไอ้นี่วะ เกิดจากการที่เปลี่ยนเป็น full screen อยู่
อ๋อฮะ
แต่ frame skip กูไม่รู้จริงว่าเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ น่าจะได้ปะวะ ได้แล้ว เดี๋ยวฟ้าเขาผ่าใส่หัวกู
Thunderbolt อยากอ่านการ์ตูนหุ่นยนต์นะกาย
ก็อ่านสิโว้ยห้าว
จำชื่อไม่ได้ไอ้เรื่องที่พระเอกมีหุ่นที่มันเป็น AI คุยกับพระเอกได้แล้วแบบมันตกไปอยู่ในดาวอะไรสักอย่างแล้วมีตัวละครเอกให้แขนหุ่นยนต์มาต่อยอะ ที่อาจารย์จะ
บัสอะไรสักอย่าง Buster Dress ใช่ Buster Dress ประมาณนั้น
มันอัปเดตยังวะ
ไม่รู้เฟ้ยไม่ได้ตามเลยมึงไม่พูดกูจำไม่ได้หรอกกระตุกสัตว์กระตุกในทุกกรณีเลยที่
<sighs>
น่าเบื่อจริงโว้ย มาวันนี้กูจะไลฟ์ให้ได้อะมา เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะครับผมปิดไลฟ์ก่อน น่าจะเจอไลฟ์ขึ้นเด้งหลายอันนะวันเนี้ย ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนอันแล้วมันจะช่วยไหม ครับผม